รีวิวงบหุ้นบริษัท NSL ไตรมาสสอง ปี สองพันยี่สิบสอง บริษัท NSL ฟู้ด จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ก็เป็นลักษณะผลิตนะครับ จัดจำหน่ายสินค้าเบเกอรี่ อาหารรองท้อง ขนมขบเคี้ยวนะครับ รวมทั้งนำเข้าและจัดจำหน่ายเนื้อสัตว์และผักแช่แข็ง แต่ product หลักๆเนี่ยก็เท่าที่เห็นในรูปนะครับ ก็เราไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ร้านสะดวกซื้อแล้วก็เห็น product ของ NSL ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวงบไตรมาสสองกันนะฮะ บริษัท NSL นะครับ ก็ไตรมาสสองเนี่ยก็ถือว่าทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะครับ กำไรที่ประกาศออกมานะครับ แปดสิบจุดแปด ล้านบาทนะครับ เมื่อเทียบกับ ไตรมาสสองปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันที่ หกสิบหกจุดเก้า ล้านบาทนะครับ บวกขึ้นมานะฮะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นั่นคือปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับ และยังสามารถบวกเทียบกับไตรมาสหนึ่งได้นะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยนะครับรายได้หลักๆเนี่ยนะครับก็ฟื้นตัวมาจากการเอ่อที่ภาวะโควิดผ่อนคลายนะครับ คนออกจากบ้านได้มากขึ้นนะฮะ เด็กๆน้องๆนะได้ไปโรงเรียนนะนักศึกษาได้ไปมหาลัยนะครับ ก็แล้วคนก็ทำงานตามปกติก็อาจจะต้องเร่งรีบนะครับในการใช้ product ของเขามากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงรายได้นะครับ และกำไรเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ผมก็เอามาจากในงบ เอ็ม ดี แอนด์ เอ นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูทรงกันนะฮะ เอ่อ เริ่มจากรายได้นะครับแล้วกันนะฮะ รายได้เนี่ยนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ รายได้ของไตรมาสนี้นะครับ ของ คิว สอง นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ทำได้ เก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ในขณะที่ปีที่แล้วนะฮะ ทำได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ บวกขึ้นมา ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะ ยี่สิบสาม เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้นิดนึงนะครับ รายได้นะ บวกมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ต้นทุนขายก็บวกมา ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าพอๆกันนะครับ คราวนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็สามารถเอ่อคุมได้ค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับ เอ่อกำไรทำให้กำไรสุทธิเนี่ยประกาศออกมานะครับที่ แปดสิบจุดแปด ล้านบาทนะครับ ในขณะที่ปีที่แล้วนะครับ หกสิบหกจุดเก้า ล้านบาทนะฮะ บวกขึ้นมานะประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูตัวของเอ่อกำไรขั้นต้นนิดหนึ่งนะ เพราะว่าในเนี้ยเขาก็จะให้มาด้วยนะครับ อันนี้เขาให้แบบงวด หก เดือนมาด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ม ดี แอนด์ เอ เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็แม้กระทั่งบอกถึงโครงสร้างของรายได้ด้วยนะครับ รายได้หลักๆเนี่ยรายได้จากการขายเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งหมดเนี่ยก็มาจากเอ่อกลุ่มอาหารรองท้องเนี่ยแปด เอ่อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว food service อีกประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หน่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ของบริษัทนี้เนี่ยครับ เราก็ไปดูพวกกลุ่มเบเกอรี่รองท้องได้เลยนะครับอ่านะเขาก็ให้มานะครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็จะ breakdown นะกำไรขั้นต้นและต้นทุนให้ด้วยนะ ผมขอไปโฟกัสที่กำไรขั้นต้นแล้วกันนะครับ กำไรขั้นต้นเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ยังรักษาที่ระดับที่ประมาณสัก สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ แล้วก็เอ่อ เอส จี แอนด์ เอ นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะต้นทุนในการจัดจำหน่ายต้นทุนในการขายอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าก็พอโอเคนะครับทำให้ตัว net margin นะครับก็ drop ลงไปเล็กน้อยเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายบริหารต่างก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะ โอเคนะครับต้นทุนทางการเงินก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับอัตรากำไรสุทธินะครับ drop ลงไปนิดนึงนะจาก แปดจุดสี่ มาเหลือเป็น แปดจุดสอง นะครับแต่โดยการเติบโตของบริษัทเนี่ยผมก็ถือว่าให้อภัยได้นะครับถือว่ามีการเติบโตที่ดีนะครับน่าสนใจนะครับอ่ะโอเคนะ เอ็ม ดี แอนด์ เอ เนี่ยก็ถือว่าลองไปอ่านเพิ่มเติมนะครับสินทรัพย์เนี่ยนะครับเขาก็ เอ่อมีค่อนข้างประมาณ สองพันสองร้อย ล้านนะหนี้สินแปดร้อยนะส่วนทุนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับก็ถือว่าเอ่อ ดี อี ก็ยังไม่ได้สูงอะไรมากนักนะครับก็ใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคเนาะนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวของกราฟราคากันนิดนึงนะครับกราฟราคานิดนึงนะครับก็จะสังเกตว่ากราฟราคาของ NSL เนี่ยก็ถือว่าก็เอ่อฟื้นตัวขึ้นมาได้นะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ากำไรทำได้โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปรีวิวทรงกำไรกันอีกทีนึงนะ ตรงนี้เนี่ยผมสามารถที่ทุกท่านเนี่ยได้ได้ใช้เลยนะไปที่เว็บไซต์ Mister Like Stock นะครับเดี๋ยวผมนำให้ดูนิดนึงนะเผื่อทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะแล้วก็เลือกกราฟ Net Profit ตรงนี้นะครับใส่ชื่อย่อหุ้นไปนะ NSL นะครับหรือใส่ตัวไหนก็ได้ที่เราสนใจนะผมอัปเดตงบให้นะครับหลังจากงบออกเนี่ยภายในคืนนั้นผมอัปเดตให้เลยนะครับก็สังเกตว่าทรงกำไรก็ดูโอเคนะครับซึ่งไตรมาสหน้านี่ผมคิดว่ายังไงแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยทำผลประกอบการได้ดีกว่าปีแล้วอย่างแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราจำได้เนาะพอไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยเราเอ่อถูกเอ่อล็อกดาวน์จากโควิดด้วยนะดังนั้นปีเอ่อไตรมาสสามที่จะประกาศเนี่ยผมก็มองว่าเออน่าสนใจนะครับทรงรายได้ก็โอเคนะครับก็ถือว่ารายได้ก็ทำรายได้ก็เติบโตขึ้นมาได้เรื่อยๆได้นะครับ Net Margin ก็ถือว่าผมก็มองว่าโอเคไตรมาสสามถ้าไม่ผิดพลาดใดๆนะผมก็ผมก็เชื่อว่า Net Margin เนี่ยก็ maintain ที่แถวประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะไตรมาสสามเนี่ยผมอาจจะมองว่าเขาอาจจะเป็น low season ของเขาไหมนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคนไปร้านสะดวกซื้อน้อยลงนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าไตรมาสสามเนี่ยอาจจะ เอ่อไม่ได้ peak เหมือนตอนไตรมาสสองนะผมก็มองว่าไตรมาสสามก็ก็ถือว่าก็ยังพอโอเคอยู่นะครับแต่คงไม่ได้แบบบู๊ดุดันเหมือนไตรมาสสองนะแต่ก็ไม่แน่นะนะถ้าเกิดว่าบริษัทมี Product Mix ที่ทำยอดขายได้ดีขึ้นก็ถือว่าก็โอเคนะครับเออข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะไม่รู้ทุกท่านสังเกตเหมือนผมไหมเวลาไปร้านตามร้าน เอ่อตามตามเซเว่นเนี่ยนะครับเราเห็นราคาสินค้าเขาอะนะครับอาจจะมีการปรับขึ้นเล็กๆน้อยๆได้นะครับก็ของที่เคยทานราคาก็จะแพงขึ้นนิดนึงนะครับก็ถือว่าพอปรับสู้กับเงินเฟ้อได้นะครับก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอเคนะก็อยากให้รีวิวตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงฝากติชมด้วยนะครับโอเคนะแล้วก็ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ